สวดมนต์บทที่เป็นมงคลที่ท่านศรัทธานะครับทุกๆบทนะครับแล้วแต่ท่านจะสวดเยอะสวดน้อยหลังจากนั้นปิดท้ายด้วยอวิสุนุสานุติคาถานี้นะ
อวิสุนุสานุติ
ใช่อวิสุนุสานุติ6จบ
6จบ
นะครับอธิษฐานนะครับอธิษฐานขออัญเชิญเทพเทวดานะครับที่มีบุญกุศลร่วมกับข้าพเจ้ามาในเรื่องของการงาน
สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชนะครับ กับรายการศาสตร์ลี้ลับนะฮะซึ่งวันนี้ผมอาจารย์แบงค์มาพร้อมกับอาจารย์ซันและก็อาจารย์ดุ๊กนะครับ วันนี้เรา3คนดำเนินรายการมาเป็นพิธีกรดำเนินรายการนะครับในช่องชมรมท้าววิรูปักโขนะครับนาคราชนะฮะสำหรับ EP นี้ครับอาจารย์ดุ๊กอาจารย์ซันเป็น EP ที่4แล้วสำหรับรายการศาสตร์ลี้ลับนะ EP นี้เราจะมาพูดถึงนะครับ คนวันพุธกันว่าคนวันพุธเนี่ยมีกรรมเรื่องอะไรบ้างแล้วเราจะแก้ไขเรื่องราวต่างๆเนี่ยให้ดีขึ้นได้อย่างไร
แก้จะเสริมยังไง
จ้าถูกต้องจากวิธีแก้ไขหรือวิธีเสริมอะไรต่างๆให้จากบางคนอาจจะว่าดีอยู่แล้วก็ให้ดีขึ้นไปอีก
ใช่
หรือบางคนมีปัญหาติดขัดนู่นนี่นั่นเราก็จะมา แนะนำวิธีการเสริม
หลายๆอย่างการงานการเงินความรัก
ถูกต้อง
ซึ่ง
วิธีของเราอย่างที่บอกว่าเราเป็นชมรมนะครับสอนเกี่ยวกับเรื่องของโหราศาสตร์แล้วเราก็นับถือศาสนาพุทธนะครับ นะครับทางชมรมของเราก็จะใช้หลักของพุทธศาสนาแน่นอนเราเป็นชาวพุทธก็จะ
ใช่ครับ
แนะนำเรื่องของการทำบุญและอีกอันนึงก็คือเป็นวิชาของชมรมเราวันนี้อาจารย์ซันก็จะมาแนะนำในส่วนของการทำบุญเอาแบบหลักโหราศาสตร์เข้ามาร่วมด้วย
ครับ
ซึ่งมันจะทำให้พลังงานบุญและก็พลังงานต่างๆในโลกเพราะโลกนี้ประกอบด้วย4ธาตุดินน้ำลมไฟแล้วก็ประกอบด้วยดวงดาวมีอิทธิพลต่างๆมากมายก็ไปดูได้ในรายการสอนโหราศาสตร์แล้วกันนะครับไม่ขอพูดเยอะ วันนี้เราจะใช้หลักของ ศาสนาพุทธแล้วก็ ของโหราศาสตร์
ดาราศาสตร์โหราศาสตร์ใช้พลังงานธาตุในการสื่อบุญเนี้ยให้ไปตรงจุดที่สุด
ถูกต้อง
ตรงจุดที่สุดถึงจุดหมายเร็วที่สุดได้ผลที่สุด
เช่นเดือนนี้ติดขัดเรื่องงานเราจะแก้ไขยังไง
แก้ไขเรื่องงานยังไง
ให้มันอันนี้เสริมให้มันดีขึ้น
สำหรับ ชาววันพุธ
สำหรับคนที่เกิดวันพุธ ซึ่งเราก็จะแนะนำว่าเราควรไปทำบุญวันไหนยังไงก็ติดตามใน EP นี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วลืมเลยฝากช่อง <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามช่องของเราด้วยเวลาเราลงคลิปดีๆแบบนี้จะได้มีการแจ้งเตือนคุณผู้ชม
กดติดตามกัน
ทุกท่านนะครับหรือว่ากด Subscribe หรือว่ากดติดตามนั่นเอง
ครับผม
โอเคผมพูดมาเยอะมาก
เริ่มเลยก็แล้ว
เริ่มเลย ถามอาจารย์ซันกับอาจารย์ดุ๊กนี่แหละนะครับ
ครับผม
ครับผมในชาววันพุธเนี่ยนะครับ วันพุธเนี่ยมีกรรมหลักๆคืออะไรเอ่ย
คนที่เกิดวันพุธนะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดนั่นแหละนะครับกรรมเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดแล้วก็กรรมเกี่ยวกับเรื่องของการฆ่าสัตว์
ฆ่าสัตว์ด้วย
สองอย่าง
สองอย่างนะ
นะครับ
สำหรับชาวคนที่เกิดวันพุธ
ใช่อันนี้เราพูดถึงแต่วันเกิดนะยังไม่ดูราศีเกิดลัคนาเกิดดวงดาวทั้ง10ดวงอันนั้นน่าจะบอกกรรมได้ทั้งหมดเลยนะครับแต่อันนี้เราพูดถึงแค่วัน
วัน
ซึ่งเป็นองค์ประกอบเล็กๆ
มันกว้างมาก
ในชีวิตของเรานะครับเราเกิดวันพุธคนเกิดวันพุธกี่สิบล้านคนล่ะถูกไหม
<laughs> คนวันพุธกี่ลัคนาล่ะ
แต่แน่นอนล่ะ
ลัคนาไม่เหมือนกันอีก
เกิดวันพุธเนี่ยคุณมีกรรมเรื่องการฆ่าสัตว์เรื่องเกี่ยวกับคำพูดเนี่ยจะมากจะน้อยนะครับก็ต้องไปขยายในเรื่องของ หลักโหราศาสตร์
หลักโหราศาสตร์
นะครับ
โอเคครับเพราะเนี่ยเราจะมาวิเคราะห์เริ่มวิเคราะห์กันเลยดีกว่าอาจารย์ดุ
ครับ
อาจารย์ดุอาจารย์ซันเรื่องของงานถ้าเกิดว่าชาววันพุธอยากจะแก้ไขเรื่องงานให้ดีขึ้นไปหรือกำลังประสบปัญหาเรื่องงานอยู่เนี่ย
ครับ
ทำบุญแบบไหนยังไงหรือแก้ไขยังไงดีอาจารย์ซัน
อันดับแรกหาวันอาทิตย์ที่ว่างก่อนต้องทำบุญในวันอาทิตย์เพื่อให้กำลังถึงนะครับ นะครับอันดับแรก อันดับที่2เตรียมธูป6ดอก
ธูป6ดอกเป็นวันอาทิตย์
เหรียญบาท6เหรียญ
เหรียญบาท6เหรียญ
นะครับ ทีนี้นะครับดอกไม้นะครับเทียนนะครับก็จัดตามสมควรบูชาพระรัตนตรัยนะครับดอกบัวก็ได้นะครับ บูชาพระรัตนตรัยจะที่บ้านก็ได้หิ้งพระท่านก็ได้หรือที่โบสถ์ที่วิหารได้หมดนะครับทีนี้ก็สำรวมกายสำรวมจิตนะครับอาราธนาศีลอาราธนาธรรมขอขมาพระรัตนตรัยสวดมนต์บทที่เป็นมงคลที่ท่านศรัทธานะครับทุกๆบทนะครับแล้วแต่ท่านจะสวดเยอะสวดน้อยหลังจากนั้นปิดท้ายด้วยอวิสุนุสานุติคาถานี้นะ
อวิสุนุสานุติ
ใช่อวิสุนุสานุติ6จบ
6จบ
นะครับอธิษฐานนะครับอธิษฐานขออัญเชิญเทพเทวดานะครับที่มีบุญกุศลร่วมกับข้าพเจ้ามาในเรื่องของการงานนะครับอธิษฐานขอเชิญเจ้ากรรมนายเวร ที่ข้าพเจ้าเคยทำอกุศลกรรมที่เคยทำกรรมกับท่านไว้ในอดีตภพอดีตชาติในเรื่องการงานขอเชิญท่านมาร่วมเป็นประธานมาร่วมเป็นเจ้าภาพบุญที่ข้าพเจ้าจะได้ทำบุญในเรื่องของแสงสว่าง นะครับ แสงสว่างในที่นี้คือหมายความว่าถวายเทียนพรรษาถวายหลอดไฟถวายหม้อแปลงเข้าวัดนะไม่ใช่วัดก็ได้จะเป็นโรงเรียนจะเป็นสถานที่ที่มันมืดมน ที่ทำให้เช่นถนนเนี่ยมันมืดนะครับตรงนี้
แล้วคนหมู่มากได้ใช้ประโยชน์
ใช่ตรงนี้คนโดนข่มขืนคนโดนปล้นอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเราทำได้นะครับจะถวายวัดดูด้วยว่าวัดนั้น ขาดแคลนขนาดไหนอย่าไปเติมกิเลสให้พระท่านนะครับ
บางทีวัดบางวัดที่ผมอันนี้เป็นมุมส่วนตัวนะบางทีผมไปเจอคือมีเยอะบางทีก็วางกองกันบางทีก็เสียดาย
ไม่ได้ใช้ประโยชน์
บางทีวัดอื่นๆที่ห่างไกล ต้องการใช้แต่กลับไม่ได้ใช้อันนี้ก็
ครับ ทำบุญพระพุทธเจ้าบอกเราต้องมีศีลสมาธิสติปัญญาใช่ไหมเพราะฉะนั้นการทำบุญต้องทำด้วยปัญญาด้วย
ใช่ อา ถูกต้อง
เราดูซิว่าเราทำบุญเนี่ยไม่ใช่ว่าเราอยากจะทำเพื่อว่าทำให้เราดีอย่างเดียวเราจะไม่ได้ดี
อืม อันนั้นมันทำแบบผสมกิเลสแล้ว
ผสมกิเลสเพื่ออยากให้ได้ดีหรือ
<chuckles> ใช่
ทำเพื่ออยากให้ได้ดีก็คือทำเยอะๆแล้วตัวเราเดือดร้อนเราเกิดทุกข์นั่นก็ไม่ได้บุญ
โอ้ อันนั้นเรียกว่าทำบาปให้ตัวเองด้วยเพราะเราได้รับความเดือดร้อน
เพราะฉะนั้น เราทำเท่าที่ทำได้ถูกไหม
เขาเรียกว่าทำเกินตัวไหมครับอาจารย์
ถูกต้อง อาใช่ๆ
ใช่ใช่ ถ้าท่านไม่มีจริงๆทำบุญยังไงเติมน้ำมันตะเกียงก็ได้แล้ว
อืม อาเป็นแสงสว่างนำชีวิต
ซื้อน้ำมันขวดหนึ่ง10 บาท20บาทไปเติมนะครับ
อืม
เนี่ยนะครับเราอธิษฐานให้ท่านมาร่วมบุญแล้วเราไปทำบุญเสร็จทำยังไงครับเราก็กลับมาอุทิศบุญนะครับ
อืม อา
ด้วยอะไรนะครับด้วยการกรวดน้ำนะครับ
อืม
ตอนนี้เราจะกรวดน้ำให้ธาตุไฟนะครับเพราะฉะนั้นก็หาไฟกองเล็กๆเทียนก็ได้นะครับแล้วเราก็กรวดน้ำลงไฟ
อา เป็น เป็นไฟที่มีเปลว
ใช่เป็นไฟที่มีเปลวนะครับเราก็กรวดน้ำลงไฟขออำนาจบุญบารมีที่ข้าพเจ้าทำในวันนี้ขออุทิศถวายแด่เทพเทวดาที่รักษาปกปักรักษามีบุญกับข้าพเจ้านะครับในเรื่องการงานที่คอยช่วยเหลือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในอดีต
อืม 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 อืม
เจ้ากรรมนายเวรที่ข้าพเจ้าเคยล่วงเกินท่านไว้ในเรื่องการงานการกระทำ
อะฮะ
ทั้งปวงนะครับ
อืม
ขอให้ทุกข์ทั้งหลายเกี่ยวกับเรื่องการงานของข้าพเจ้าได้ดับไปเหมือนเปลวไฟที่โดนน้ำศักดิ์สิทธิ์
อืม อืม
นะครับชโรมหยาดโรมในครั้งนี้นะครับด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลนะครับการงานของข้าพเจ้าขอให้รุ่งเรือง
อือฮึ ครับ
เจริญรุ่งเรืองนะครับอะไรก็ว่าไปอธิษฐานไปนะครับสิ่งที่ดีๆนะครับ
อา ครับผมแต่ก็ขอแนะนำนิดหนึ่งไฟระวังไฟกับน้ำเวลาโดนกันมันจะมีสะเก็ด
ใช่ใช่ระวังความปลอดภัยสำคัญ
อา แต่ว่าก็ไม่ต้องกองใหญ่มาก
ระวังนิดนึง
ครับ
บางที
ของน้อยๆก็ได้
ถ้า
กล่องน้อยๆเทียนก็ได้อะไรก็ได้นะครับ
กอง
ว่า
ถ้ากรวดนี่ต้องกรวดไฟให้ดับเลยไหมอาจารย์ซันหรือยังไง
กดไฟให้ดับเพราะนั้นเอาเทียนก็พอนะครับ
อา เทียนก็พอแนะนำหรือถ้าเป็นกอง
นะครับกด
เอา
ก็กองเล็กๆ
ครับ
ใช่
ดีกว่า
ผม
อา
ทีนี้เหรียญบาท6เหรียญทำบุญก็ต้องไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องไฟถวายเป็นค่าไฟฟ้าให้วัด
อืม
อืมครับ
ก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับ
ครับผม
ครับผม
ต่อไปครับ
อันนี้เป็นเรื่องงานไปแล้วนะครับเรื่องงานต่อไปก็ต้องเป็นเรื่องเงินแล้วล่ะ
ครับ
<chuckles>
เรื่องเงินทำบุญในวันไหนในวันพุธกลางคืน
ครับ วันพุธ วันพุธต้องเป็นพุธกลางคืนด้วยนะ
ใช่แล้วอันนี้ไม่ต้องใช้เงินทำเรื่องเงินของคนเกิดวันพุธไม่ต้องใช้เงินทำนะครับ
อา อืม
ให้ใช้กายวาจาใจทำในวันพุธกลางคืนนะครับจุดธูป 12 ดอก
ครับ อืม ธูป12 ดอก
เหรียญ 12 เหรียญ
เหรียญ12เหรียญ
อาราธนาศีลอาราธนาธรรมนะครับแล้วก็ขอขมาพระรัตนตรัยนะครับว่าบทสวดมนต์เหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างนะ
อา อืม ครับ อา
แล้วก็ว่าคพุทธปันทูธรรมวคะ
อาครับ
12 จบ
คาถาภาวนาตอนท้ายคะผู้ปันทูธรรมวคะ12 จบ
อัญเชิญเทวดาอัญเชิญ เจ้ากรรมนายเวรเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองมาเหมือนเมื่อกี้เนี้ยเหมือนเรื่องงานทุกอย่างนะครับ
อืม ครับ
หลังจากนั้นนะครับเราก็ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติธรรม
อืม
ถือศีลปฏิบัติธรรม
ถือศีล 8 ปฏิบัติธรรมนะครับ
ครับผม
อธิษฐานไปเลยนะครับถ้าเรื่องการเงินเนี่ยจะถือศีลให้ครบ12
อืม
วันนะครับตามกำลังพระราหูนะครับ
ครับอืม
หลังจากนั้นพอทำแล้วเนี่ยคือทำ1ครั้งนะครับก็มากรวดน้ำ1ครั้งนะเช่นครั้งแต่ถ้าครั้งนี้ทำ12วันรวดเลยก็กรวดน้ำครั้งเดียวแต่คนเราเนี่ยส่วนใหญ่ติดเรื่องงานไม่มี
อืม อา อืม
ครับผม
ทาง
ถูกต้อง <chuckles>
ถือศีล 8ยาวอยู่ที่วัดยาวได้12วันนะต่อให้อยู่ที่บ้านก็ปฏิบัติลำบากศีล 8
อา ครับ ใช่ เว้นแต่บางคนที่เป็นมีธุรกิจส่วนตัวนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งอาจจะทำได้แต่ว่าส่วนมากถ้าเกิดเป็นแบบ
ใช่ใช่ใช่
อ่า
มีงานประจำก็อาจจะยากหน่อย
ก็ลำบากนิด
ใช่
อาจจะแบ่งไปก็ได้เดือนนี้ไป2วันเดือน
นึง
ได้
ต่อไปไป1วัน
วัน2วันแล้วแต่
ใน
แต่ว่าภายใน1ปีให้ได้12วัน
อ๋อถูกต้องครับ
เช่น
อืม
นั่นน่ะ
อายุท่าน35ในอายุย่าง35เนี่ยก็เอาให้ครบ12วันละกันนะครับ
อือฮึ
เดือนละวันครบพอดีเลย
ถูกต้อง
ครับ
นะครับโอเคทีนี้ก็อธิษฐานเหมือนเดิมแล้วคราวนี้กรวดน้ำนะครับให้เปลี่ยนจากกรวดน้ำเมื่อกี้กรวดน้ำดับไฟนะ
อืม ครับ อืม อ
ไฟ
ครับให้ธาตุไฟอันนี้กรวดน้ำให้ธาตุลม
า ธาตุลม
แต่เป็นธาตุลมในเวลากลางคืนนะครับก็กรวดน้ำจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำขึ้นไปชั้น2บ้านก็ได้กรวดน้ำลงมานะครับ
อืม อะฮะ
ใครมีบ้านชั้นเดียวก็หาที่สูงหน่อยต่อเก้าอี้แล้วก็กรวดน้ำลงมาให้ผ่าน
อืม อา
อากาศธาตุธาตุลมนะครับก็โอเคอธิษฐานเหมือนกันทุกประการนะครับ
อืมครับ อืม
เกี่ยวกับเรื่องอะไรเรื่องเงิน
เรื่องเงินนะครับอันนี้สำหรับวิธีการแก้ไขเรื่องเงินไปแล้วต่อไปเรื่องของสุขภาพ
นะครับ ต่อไป ครับ ก่อนจะเข้าเรื่องสุขภาพ
ครับผม
ลืมบอกไปว่าเราจะมีแจกของรางวัลนะครับเป็นผ้ายันศักดิ์สิทธิ์ที่ผ่านพิธี
อา อา อืม
กรรมมาเรียบร้อยแล้วนะครับให้อาจารย์แบงค์
อา
บอก
เดี๋ยว
พุทธคุณแล้วก็บอก
พุทธคุณคร่าวๆเงื่อนไขตอนท้ายไหม
เงื่อนไขตอนท้ายก็ได้พุทธคุณ
เงื่อนไขตอนท้าย อันนี้เป็นเขาเรียกว่าแผ่นยันเกาะเพชรนะครับคุณผู้ชมที่ดูอยู่นะครับแผ่นยันเกาะเพชรนี่พุทธคุณเป็นพุทธคุณที่เรียกว่าพุทธคุณสูงมากนะครับ
ใช่ครับ
ถูกต้องครับ
เป็น
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าถ้าเกิดในตำราเนี่ยที่อันนี้ที่ผมฟังมาจากอ้างอิงมาจากหลวงพ่อปานนะครับหลวงพ่อฤาษีท่านเล่าว่านะเป็นการถอดยันมาจากบทอิติปิโส
ครับ
อิติปิโส
ถูกต้องถูกต้องห้องพระพุทธคุณ
แล้วในสมัยโบราณเนี่ย ห้องพุทธคุณนะครับแล้วก็ถอดมาจาก
ครับ
สูตรตำราลบนะครับยันพิชัยสงครามด้วย
ครับผม
ก็มาจากตรงนั้นว่าเนี่ยยันตรงเนี้ยนะครับ
ครับ
พุทธคุณเนี่ยกันอะไรได้บ้างนะครับแน่นอนแหละถ้าเกิดใครพบผ้ายันผืนนี้ไม่ตายโหง
ครับ ครับ
ป้องกันคุณผีคุณคน
ถูกต้องครับ
นะครับแล้วก็เรียกถ้าเกิดในด้านของเมตตามหานิยม
เนี่ย โอ้ก็
เรียกทรัพย์
ก็มี
ดี
ด้วย
เรียกทรัพย์เรียกเงินเพราะเนี่ยพุทธคุณเนี่ยเป็นพุทธคุณนะครับ108
เรียกทรัพย์ ร้อย
ใช่108 ประการขออย่างเดียวขอให้
ครอบ
นับถือพระรัตนตรัยนะครับ
อ่า
แล้วก็อยู่ในศีลห้านะครับรับรองว่าท่านจะไม่มีวันตายโหงนะครับ
อือหือ ใช่
พุทธคุณเนี้ยนะครับสามารถพกพาได้นะครับอาจารย์แบงค์ถูกไหม
อ่า ถูกต้อง
พกพาได้พับเก็บใส่กระเป๋าได้พกพาไปไหนมาไหนได้นะครับติด
อืม
ที่ทำงานป้องกันติดประตูหน้าบ้านติดไว้บนรถนะครับได้หมดเลย
ใช่ใส่กรอบรูป อืม
ได้หมดเลย
ใช่สวยมากอันนี้ผ่านพิธีนะครับปลูกเสกโดย
นะครับ ทั้งเทวาภิเษกนะครับผมได้อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับทำพิธีเทวาภิเษกพรหมาภิเษกนะครับแล้วก็
อ่า อือหือ ครับผม
มีพิธีพุทธาภิเษกนะครับโดยได้นิมนต์หลวงปู่บุญล่ามาอธิษฐานจิต
อ่า ใช
นะครับ
่
ในวันไหว้ครูชมรมปีที่แล้วเนาะ
ใช่ซึ่งพิธีไหว้ครูเรานี่ใช้ฤกษ์ใช้ยามใช้กำลังครูบาอาจารย์
ถูกต้อง
ใช่
ช่วยเหลือแล้วก็
ใช่ครับ
มีทั้งสายของพุทธของพราหมณ์เนี่ยพลังพุทธคุณเนี่ยเปี่ยมแน่นอน
ครบด้านแน่นอนนะครับ
นะครับ ครบด้านสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวรอติดตามดูท้ายคลิป
นะครับว่าต้องทำยังไงนะครับ
<laughs> เดี๋ยวเราจะมีต้องทำยังไง
แต่แจก5ท่าน 5 ท่านแรกเท่านั้นนะครับ
5 ท่าน 5 ท่านแรกเท่านั้นโอเค
นะครับ
อ้าวต่อเลย
อันนี้ ต่อเลยนะครับเมื่อกี้เรื่องสุขภาพแล้วต่อไปเรื่องของความรักบ้าง
ครับเรื่องของความรักนะครับ
สุขภาพยัง
สุขภาพ
สุขภาพยังนี่
<laughs> ยัง
กำลังจะไปเรื่องสุขภาพไม่เป็นไร
บางที คือบางที บางทีมันอาจจะมี
อ่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรธรรมดาธรรมชาติเราคุยกันสบายๆรายการเราเน้นสบายๆอยู่แล้วเน้นตัดต่อให้น้อยที่สุด
accident บ้าง <laughs> อืม อ่า
จะได้มีเวลาไปทำคลิปทำอย่างอื่นนะครับก็คุยกันเหมือนนั่งคุยสนทนากันเนี่ยแหละนะครับ
อ่า อืม ครับ
ว่าไปสุขภาพ
สุขภาพ
นะครับต้องไปทำบุญในวันอะไรครับ
วันเสาร์
วันเสาร์ทีนี้วันเสาร์เนี่ยกำลังเท่าไหร่ครับอาจารย์ดุ๊ก
อ่า
10
กำลัง10นะครับเพราะนั้นเตรียมธูป10
อืม
10 ดอก
ดอกเตรียมเหรียญบาท10 เหรียญ
10 เหรียญ
อธิษฐานจิตอาราธนาศีลอาราธนาธรรมบูชาพระรัตนตรัย
อืม
ครับ
นะครับเหมือนเดิมทุกประการว่าคาถาโสมานะกาลีธาโท10จบ
เหมือนเดิม
อ่าฮะ
เชิญเทวดาเชิญเจ้ากรรมนายเวรมาขอในเรื่องของสุขภาพ
ครับ
อืม
นะครับท่านเจ็บป่วยสุขภาพไม่ดีอะไรต่างๆเนี่ยให้ทำบุญอย่างเงี้ยนะครับทุกวันเสาร์
อืม อืมฮึ
นะครับเวลาทำบุญก็อธิษฐานเชิญนะครับเชิญเจ้ากรรมนายเวรเชิญเทพเทวดาร่วมมาเป็นเจ้าภาพเหมือนกันที่ผมพูดตอนต้นนั่นแหละเหมือนกันทุกเรื่องเนาะ
อ่า อ่าใช่
เหมือนกันทุกเรื่องนะครับทำบุญอะไรไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการซื้อที่ดินถวายวัดถวายโรงเรียนถวายโรงพยาบาลที่เขาทำเพื่อสาธารณประโยชน์เพื่อปวงชนเพื่อมนุษย์เพื่อสัตว์ทั้งหลายทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการมุงหลังคาทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างโรงเรียนอิฐหินปูนทรายเกี่ยวกับเรื่องงานก่อสร้าง
ซื้อที่ดิน อืม
อืม
นะครับทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของทำบุญลงศพก็ได้ด้วย
อืม อ่าฮะ
ได้ด้วยเนาะ
นะครับ นะครับ
โอเคอันนี้ก็เป็นเรื่องของสุขภาพ
นะครับทีนี้กรวดน้ำยังไงกรวดน้ำนะครับเตรียมไฟสุมขอนนะครับไฟสุมขอนคือเตาถ่านเล็กๆเตาหมูจุ่มก็ได้เล็กๆนะครับถ่านที่เวลาใช้หมูจุ่มนะครับแล้วเราก็เพราะว่าเสาคือไฟธาตุไฟมีหลายธาตุมีไฟโชติช่วงคือไฟพระอาทิตย์ไฟเสาเนี่ยคือไฟสุมขอนกรวดน้ำลงไฟสุมขอนนะครับขอให้พิษเนี่ยนะครับพิษที่ทำให้สุขภาพข้าพเจ้าเนี่ยทุกข์ที่ทำให้สุขภาพข้าพเจ้าเนี่ยนะครับ
กวดน้ำอืม อ่า อ่า อืม เป็นก้อนถ่านไฟ อืมอ่า อืม อือฮึ
เกิดความทุกข์นะครับ
อ่า
เกิดเจ็บนู่นไข้นี่นะครับเปรียบเสมือนไฟที่สุมขอน
อืม
ที่อบตัวข้าพเจ้าย่างตัวข้าพเจ้าเนี่ยนะครับได้ดับไปด้วยน้ำทิพย์นะครับน้ำสวรรค์น้ำบุญกุศลทิพย์เนี่ยที่ข้าพเจ้าได้กวดลงนะครับณบัดนี้นะครับ
อืม ครับ อืม
อธิษฐานให้เจ้ากรรมนายเวรที่ล่วงเกินด้านสุขภาพเหมือนกันเทวดานะครับที่คุ้มครองนะครับเกี่ยวกับเรื่องอายุสุขภาพชะตาชีวิตเนี่ยนะครับมาร่วมอนุโมทนาบุญมาได้รับกำลังบุญนะครับว่าไปเหมือนตอนต้นอธิษฐานให้โรคภัยทั้งหลายหายนะครับถ้าท่านเป็นโรค
อืม อืม
ที่ต้องรักษาระยะยาวท่านก็ทำบุญอย่างเงี้ยทุกๆวันเสาร์ทำครั้งหนึ่งไม่ใช่ว่าทำครั้งหนึ่งล้านหนึ่งเลย
อา อา <chuckles>
ไม่ต้องทำละทุกทำครั้งละ10 บาท20 บาทก็ได้ทำบ่อย
อืม
ขอให้ทำสม่ำเสมอนิดนึง
ครับ
ๆท่านทำ100กับท่านทำ1,000เนี่ยนะท่านทำ100แต่ทำทุกเสาร์ดีกว่าทำ1,000เพราะอย่าลืมท่านได้สวดมนต์ทุกๆเสาร์เห็นไหม10
อือฮึ ครับใช่ อืม
ครั้งกับท่านทำ1,000ท่านก็สวดมนต์ครั้งเดียวอาราธนาศีลครั้งเดียว
ใช่ อืม
มีเกิดความฮิริโอตปะการสวดมนต์บางคนบอกไม่มีประโยชน์จริงๆสวดแล้วทำให้จิตเราสงบเราจดจ่ออยู่ตรงนั้นเป็นสมถกรรมฐาน
อืม ใช่ อืม
บางคนมาแนวแบบรู้เยอะบอกว่าสวดมนต์เนี่ยรู้ความหมายหรือเปล่าไม่ได้เป็นธรรมะพุทธเจ้าสวดมนต์แล้วได้อะไรไม่รู้ความหมาย
อา อือฮึ
คุณไม่เข้าใจนะการสวดมนต์ก็เหมือนกับเราพุทโธได้จดจ่อเกิดเป็นสมถกรรมฐานได้พิจาร่ณา
อะฮะ อืม ใช
สมาธิ
ปัญญาว่าเฮ้ยเรา
อืม
ใช่
ป่วยเพราะว่ากรรมเก่าเนี่ยเกิดวิปัสสนากรรมฐานพิจารณากรรมพิจารณาจิตพิจารณาความทุกข์ว่าเกิดมาแล้วทุกข์หนอ
อืม อืม ครับ อืม
นะครับ
หนอยุบหนอ
ว่ากันไปนะครับจะยุบหนอพองหนอจะปฏิบัติด้วยจะพุทโธปฏิบัติด้วยยิ่งดี
อืม
ก็ได้เนาะ
อา
โอ้ดีเลยแหละ
ครับ
ใช
ปฏิบัตินะครั่บทีนี้ก็ว่ากันไปประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องสุขภาพทุก
ครับ
สุขภาพ
อย่างเหมือนกันหมดอย่างที่ผมบอกว่ามันจะเปลี่ยนไปคือ กำลั
กำลังของกำลัง
งดาว
ดาวและการแก้ไข
ดาวก็คือเรื่องของธูป
วิธีแก้ไขการกรวดน้ำ
อา
ครับ
อย่างไรแค่นั้นเองนะ
อืม
ครับ
ครับเพื่อให้ดินน้ำลมไฟน้ำมาปะทะได้ครบถ้วนนะครับโอเค
ครับผมโอเคต่อไปเรื่องของความรักแล้ว
เรื่องของความรักอาจารย์แบงค์ว่าไปเลยว่าวันอะไรครับ
อืม อา วันศุกร์นะครับผมวันศุกร์นี่นะครับใช้ธูป21 ดอก
ครับผม ธูป 21 ดอก
21 ดอก
อานะครับผม
เหรียญบาท
เหรียญ
เหรียญบาท21เหรียญอานะครับ
คาถาวาโทโนอะมะมะวา 21 จบนะครับ
อา 21จบคาถาภาวนานะคุณผู้ชมก็คือ
ครับทำบุญเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
บ้านพักคนชรานะครับหรือให้ความรักหรือไปอ่านหนังสือช่วยเหลือคือให้ความรักกับ
ครับ บ้านพักคนชราก็ได้
คนที่ขาดความรักอะ
เด็กด้อยโอกาสอะไรพวกนี้
เด็กด้อยโอกาสต่างๆ
เด็กกำพร้า
เด็กกำพร้า
อืม
น้องหมาน้องแมวที่โดนเจ้าของทิ้งนะครับ
อืมก็คือเหมือนกับเป็นการที่เราไปแก้เรื่องความรักก็คือไปให้ความรักไปมอบความรักนั่น
ใช่
ให้ความอบอุ่นให้
แหละ
ใช่
เขา
เหมือนเราจะได้ความรักเราต้องให้ความรักก่อน
ถูกต้องครับนั่นแหละ
แล้วสิ่งดีๆก็จะกลับมาหาเราเอง
ถูกต้อง
กวดน้ำใช้น้ำกินน้ำแร่กวดน้ำนะครับพอกวดเสร็จแล้วนะครับให้เทวดาให้เจ้ากรรมนายเวรเสร็จแล้วในเรื่องความรักจำเพาะเจาะจงนะ
อา อืม ครับ อืม อา
เรื่องความรักก็ให้เทวดา
ครับ
ที่มีบุญสัมพันธ์ดูแลกับเราในเรื่องความรักอย่างที่บอกว่าเทวดาเนี่ยเทพเนี่ยท่านจะดูแลเราได้ตามบุญสัมพันธ์นะ
อา อืม อา
บางพระองค์ดูแลในเรื่องการงานบางพระองค์ดูแลในเรื่องความรักบางพระองค์ดูแลให้เราไปนิพพานแล้วแต่
อืม อะฮะ
นะครับทีนี้เจ้ากรรมนายเวรก็เหมือนกันเฉพาะในเรื่องความรัก
ครับผม
ครับ
ขอก็ขอเฉพาะในเรื่องความรักนะครับทีนี้กรวดน้ำเนี่ยใช้น้ำกินในการกวดเท่านั้นเองนะครับ
อืม อื ม
เพราะพระศุกร์คือน้ำกองแล้วน้ำฝน
อา
น้ำฝน
หรือจะใช้น้ำฝนในการกวดก็ได้หรือน้ำกินน้ำแร่ก็ได้เสร็จแล้วห้ามทิ้งให้เอาน้ำเนี้ยไปเมตตาให้สรรพสัตว์ให้นกให้สุนัขให้แมวหรือแม้กระทั่งคนกินนะเพราะน้ำสะอาดนี่ภาชนะเราต้องสะอาดนะไม่ใช่เอากะละมังหมามา
อืม อืม อา ครับ อืม
แล้วก็กรวดน้ำใส่แล้วก็
<chuckles> อันนั้นจะ เป็นกรรมแย่เลย
เอาน้ำเนี่ยให้คนกินคนที่เราไม่ชอบอย่างเงี้ย
<chuckles> อา อันนั้นติดกรรมนะคุณผู้ชม <chuckles>
ต่อให้คนนั้นมาแย่งสามีแย่งภรรยาเราเราก็บาปนะบอกก่อนไม่ใช่ว่าทำได้นะครับ
อา อะฮะ
อย่ากลั่นแกล้งด้วยเรื่องบุญเด็ดขาดโอเค
อา
ผ่านไปครับเรื่องอะไร
ครับ สี่เรื่องหลักไปแล้ว
สี่เรื่องหลักครบแล้วการงานการเงินความรักสุขภาพนะไปแล้ว
ต่อไปสี่เรื่องรอง อา ต่อไปสี่เรื่องรองครับเรื่องของอำนาจชื่อเสียง
อำนาจชื่อเสียงเกียรติยศเป็นที่รู้จักของหมู่คนนะครับ
อืม ครับผม
ทำบุญในวันอะไรครับ
วันพระพฤหัส
ธูปกี่ดอก
19เหรียญบาท19เหรียญ
คาถาพระสัมสัมวิสะเทพะ19จบ
19จบนะครับ
ถวายผ้าไทยผ้าไตร
ผ้าไตร
พระพุทธรูปปางสมาธิ
อา
ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการบวชพระบวชเณรทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษา
อืม ใช่
เวลากรวดน้ำลงดินอธิษฐานเหมือนเดิมทุกอย่างเปลี่ยนแต่ว่าเรื่องที่เราอธิษฐานเรื่องที่เราขอขมากรรม
อะฮะ อืม อือฮึ
คือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของอำนาจชื่อเสียง
อานะครับผมอันนี้เรื่องของอำนาจชื่อเสียง
นะครับ เจ้ากรรมนายเวรเป็นยังไงเดี๋ยวนึกภาพไม่ออกเจ้ากรรมนายเวรที่เราเคยทำลายชื่อเสียงเขามาในอดีตแทงข้างหลังเขามา
อืม ครับ อา เราอาจจะไปใส่ร้ายเขาอะไรต่างๆ
ทำให้เขาถึงขั้นเสียชื่อเสียงบางทีฆ่าตัวตายอะไรต่างๆนะครับตรงนี้เราก็ขอให้ท่านมารับบุญกุศลนะครับ
อืม อืม อา อาโอเคต่อ
โอเค
ไปเรื่องของผู้อุปถัมภ์
ผู้อุปถัมภ์ทำบุญในวันอะไร
วันจันทร์อืม
ย้ำว่าเฉพาะของคนเกิดวัน
วันพุธนะอืม
พุธนะอันนี้คือคนเกิดวันพุธในการแก้นะว่า
ครับ
อยากมีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูอยากมีกัลยาณมิตร
อืม ครับ
เราทำไมไม่มีเพื่อนเลยนะเพื่อนไม่ดีนะ
อา อืม
ผู้ใหญ่ไม่รัก
อะฮะ
ลูกน้องไม่เคารพอะไรต่างๆไม่มีคนคอยช่วยเหลือนะครับ
อืม อืม
ทำบุญในวันนี้นะครับ ในวันอะไรวันจันทร์ทำบุญในวันจันทร์ธูป15เหรียญบาท15เหรียญนะครับไปทำบุญซะนะครับ
วันจันทร์ 15 อืม
เหรียญบาทเนี่ยนะครับ 15เหรียญให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องน้ำนะครับ
ครับ อะฮะเรื่องน้ำ
แล้วเราก็ต้องไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องน้ำเหมือนกัน
อืม
ทำบุญสร้างห้องน้ำทำบุญบริจาคค่าน้ำ
อืม
นะครับทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของน้ำทั้งหมดนะครับกรวดน้ำลงอะไรกรวดน้ำลงดินชุ่มน้ำอีก
อะฮะ ดินชุ่มน้ำดินท่าน้ำอะไรได้หมดขอแค่เป็น
ดินท่าน้ำตรงที่ดินที่มันเปียกๆชุ่มๆนะครับกรวดลงไปเลยให้กับเจ้ากรรมนายเวรและเทพเทวดารักษา
ดินเปียกๆชุ่มๆ อืม อะฮะ
นะครับคาถาอิราชาคตรสา 15 จบ
อา 15จบอืม
อิราชาคตรสา15จบนะครับโอเค
ครับผม อันนี้สำหรับใครที่ต้องการคนคอยอุปถัมภ์นะครับช่วยเหลือนะอย่าลืมนะครับวันจันทร์เนาะสำหรับคนเกิดวันพุธต่อไปเรื่องของบุตรบริวารลูกน้อง
บุตรบริวารลูกน้องนะครับ
อา
ในวันอะไรเอ่ย
วันพุธครับผม
วันตัวเองนั่นแหละ
วันตัวเองเลย <chuckles>
ทำในวันตัวเองธูปเท่าไหร่17 ดอก
17 ดอก
นะครับเหรียญบาท17เหรียญคาถาปิสัมระโรปุสัตพุทธนะครับก็ขอในเรื่องลูกน้อง
อืม อะฮะ ลูกน้องบุตรบริวารอะไรอย่างเงี้ย
ใช่กวดน้ำที่ไหนกวดน้ำลงแม่น้ำนะครับทำบุญอะไรทำบุญเกี่ยวกับเรื่องหนังสือเรียนดินสอปากกาเครื่องขยายเสียงกันเทศติดกันเทศพระนะครับถวายน้ำหวานถวาย
อืม อืม
น้ำอะไรที่กินแล้วสดชื่นนะครับ
ครับ
นะครับ
โอเคอันนี้คือ นะครับในส่วนของใครที่ต้องการบุตรบริวารคอยช่วยเหลือช่วยงานอะไรต่างๆ
ใช่ปัญหาเรื่องบุตรเรื่องอะไรต่าง
เออ
ต่อไปอันเนี้ยเรื่องใหญ่คือ
โอ
เรื่องของปัญ้หา
ปัญหาเช่น
ทุกอย่างที่เป็นปัญหาใหญ่
ปัญหาใหญ่เลย
ช่วงดวงไม่ดีอาจารย์ดุ
ๆอ่า
ถูกต้องครับเออจะทำ
เนาะช่วงเกิดปัญหา
อืม
ยังไง
ในชีวิตแก้ไขไม่ตกไม่รู้จะพึ่งพาใคร
อ่า
เครียด
เจอ
อืม
นะช่วงเนี้ย
มาเจอหมอดูมาเจออาจารย์ดุ๊กอาจารย์แบงค์อาจารย์ซันก็กลัวอาจารย์ดุ๊กอาจารย์แบงค์อาจารย์ซันจะหลอก
อืม อืม
เอาเงินนะจะหลอกทำพิธีอะไรต่างๆ
อืม <chuckles> อ่า
ก็ไม่ต้องไปหาอาจารย์ดุ๊กไม่ต้องไปหาอาจารย์แบงค์ทำบุญด้วยตัวเอง
อืม อ่
เออไป
เราไม่
า
เลย
ไปว่าใครเราว่าพวกเรากันเอง
<chuckles> เราว่ากันเอง
นะทีนี้ เราก็ทำบุญในวันอังคารทำบุญอะไรครับไถ่ชีวิตโค
อืม อ่า
ชีวิตโคกระบือ
กระบือ
อ่าถูก
ไปเลย
ปล่อยปลาให้มากกว่าอายุตัวเอง
ต้อง อ่
ครับ
ซื้อที่ตลาดปล่อยที่
า
อืม
แม่น้ำอย่าไปปล่อยในบ่ออย่าไปซื้อที่วัดนะครับ
อืม ปลานี่เป็นปลาที่เขากำลังจะ
เออใช่
ฆ่า
จะฆ่านั่นแหละอยู่ใน
ในตลาดนั่นแหละ
กำลังจะชั่งใช่ไหม
ตลาดตัวเล็กๆตัวเล็กๆตัวละ10 บาท20 บาทเองนะบางคนบอกโอ้อาจารย์
อืม
พี่อายุ70กว่าแล้ว
อืม
จะซื้อปลาเนี่ยตัวละ100 กว่าบาทนะครับ74ตัวทำยังไงบอกตัวเล็กๆก็มีครับไปดูในตลาดนะครับ
อืม อ่า
แต่ถ้าเราจะเอาตัวใหญ่ด้วยก็ผสมปลาอะไรดีต้องปลาไหลไหม
อืม
ไม่จำเป็นปลาอะไรก็ได้ 1 ชีวิตเท่ากันนะครับ
ปลาอะไรก็ได้ อืม
อันเนี้ยจะได้บุญมากกว่าเพราะเราไปกำหนดปลาไหลปลาดูปลานู่นปลานี่เนี่ย
อืมใช่
อือฮึ
เดี๋ยวหาไม่ได้อีก
คือเรากำหนดใช่แล้วเรากำหนดเนี่ยเราเกิดความทุกข์หาไม่ได้ที่
อืม
อืมหาไม่
อาจารย์ดุ๊กพูด
อ่า
ได้อีก
ข้อ 2คือเราเลือกช่วยชีวิต
<chuckles>
เออใช่
ใช่
เราอยากช่วยเพื่อให้ตัวเราดีนะ
ครับ
อ่าฮะ
เราช่วยเนี่ยเพราะความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาได้พรหมวิหาร 4อีก
อืม ว้าว
นะครับได้ทำข้อใหญ่อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปช่วยซะเกินได้ไหมเกินได้
อืม
นะแล้วแต่มากกว่าอายุหรือว่า จะเอาแบบว่าไม่เอามากกว่าอายุได้ไหมได้เอาปลาแค่8ตัวก็ได้ตามกำลังอังคารนะครับ
อือฮึ
พระคาถาเนี่ยติหังจะโตโรที่นาง8จบธูป 8 ดอกเงิน8
แปดจบนะครับ
8 บาท
บาท นะครับเงิน8บาทเนี่ยสมมุติเราปล่อยปลาแล้วเราไถ่ชีวิตโคกระบือแล้วทำไงก็เอาเงิน8บาทนั่นนะไปร่วมกับคนอื่นทำบุญเกี่ยวกับเรื่องชีวิต
อืม อ่า
ครับ
อืม
นะครับ
ไปต่อได้อีก
ก็ทำด้วยตัวเองเนาะไอ้ตรงนี้
ต่อบุญได้อีก
กวดน้ำยังไง
กรวดน้ำ
กวดน้ำจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำไปอยู่ชั้น 2ซะในวันอังคารแล้วก็กวดน้ำลงมานะ
อือฮึ ให้ผ่านลม
บ้านชั้นเดียวไม่ต้องขึ้นไปบนหลังคาเดี๋ยวตกลงมาอีกนะต่อเก้าอี้อะไรให้เป็นที่สูงพอเป็นพิธีแล้วก็กวดเหนือหัวลงมาอย่างนี้นะครับ
<chuckles> อ่า ก็ อืมคือกำหนดให้ว่าเป็นที่สูงนะครับ
ให้กับใครเจ้ากรรมนายเวรเทพเทวดารักษาในเรื่องของปัญหานั้นนะครับเทพที่จะลงมาช่วยแก้ปัญหาเรา
อืม ครับ อ่าฮะ
นะครับเจ้ากรรมนายเวรที่กำลังก่อกวนเราตอนนั้นนะครับโอ
อืมครับ
ครับผม
เค
ผมอันนี้ก็เป็นสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะสำหรับใครติดขัดเรื่องไหนนะครับเป็นพิเศษก็ให้ทำวันนั้นตามเรื่องราวนั้นๆนะครับ
เนาะ ครับผม
ครับ
หรือถ้าให้ดีทำครบทั้งหมดยิ่งดีเลยถูกต้องไหมครับอย่างที่บอกว่าหลักของเรานะเป็นหลักของการใช้
อืม
เรื่องของบาปบุญคุณโทษคือเรื่องของพุทธศาสนาและการทำบุญเข้ามาช่วยหนุนดวงนะครับแล้วก็เรื่องของหลักของโหราศาสตร์เป็นการเสริมพลังงานซึ่งกันและกันจะทำให้สิ่งเหล่านี้เกิดพลังงานและเกิดผลสัมฤทธิ์ผลรวดเร็ว
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับทีนี้การมียันกรอบเพชรอีกก็เป็นการเสริมอีกในการ
อืม
กำลังเนี่ยนะครับที่เราเห็นเนี่ยนะครับ6 12 10 21 19 15 17 8อะไรต่างๆเนี่ยก็คือกำลังพระพุทธคุณทั้งนั้น
อืม อ่า
กำลังพระพุทธคุณนะครับยันกรอบเพชรเนี่ยก็บรรจุกำลังพระพุทธคุณ
ครับ อืม อืม
นะครับทีเนี้ยเมื่อกี้ที่เราบอกกลางรายการไว้
ครับ
นะครับว่าเราจะแจกให้5รางวัลอยากให้อาจารย์แบงค์เนี่ยนะครับ
ห้าท่าน <clears throat>
ว่าไปในเรื่องของกติกาการร่วมเล่นเกมแต่ผมจะบอกคาถาให้นะครับ
กติกาเงื่อนไข คาถา
คนที่พกแล้วนะครับที่อาจารย์แบงค์บอกไม่มีวันตายโหงสามารถติดรถติดบ้านติดตัวได้นะครับคุ้มครอง108ประการเหมือนกำแพงแก้วตะข่ายเพชรแห่งพุทธคุณนะครับครอบไว้8ชั้นนะครับวิธีการคือ1นะครับศรัทธาในพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้า 2คือศีล5ครบยิ่งปึกนะครับ3คือภาวนานโม3จบทุกครั้งนะครับที่จะใช้ยันนี้แล้วว่าคาถาอิราชาคตลสาติหังจโตโรทินังติสามระโรปุสัตพุทธโสมานะกริธาโทพระสัมสัมวิสาเทภะคพุทธปันทูธรรมวคะวาโทโนอะมะมะวาอะวิสุนุสานุติจะภาวนา1คาบ3คาบ9 คาบแล้วก็ข้ามไป108คาบเลยก็ได้
อืม อืม อ่า อืม อือฮึ อืม อ่
ก็ยิ่งดี
สูงสุดคือ108คาบ
า
ครับ
คือเกิดพุทธคุณรอบด้านนะครับ
อืม ใช่โอเค
ทำน้ำมนต์ได้นะครับ
อืม
ใช้ผ้ายันเนี้ยนะครับ ไปใส่ในน้ำสะอาดนะครับแล้วก็ใช้หยดเทียนภาวนาคาถาเนี้ย108จบไล่คุณใสไล่มนต์ดำทั้งปวงนะครับนึกถึงเวลาเรากำหนดจิตนึกถึงอะไรครับพุทธานุสตินึกถึงบารมีพระพุทธเจ้า
อือฮึ อืม ครับ อ่า บารมีของพระพุทธเจ้านะครับเป็นบารมีสูงสุดเนาะที่เหลือมา
นะครับ ว่ากันไปกติกาในการร่วมรับยันฟรีๆนะครับค่าส่งก็ไม่คิดนะแจกคือแจกจริงๆ
อ่า ค่าส่งไม่มี
แจก
นะครับ
แต่ว่าร่วมเล่นเกมนะ
เลย
ครับ
สนุกๆแล้วกันเนาะนะครับผมก็ง่ายๆสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะตอนนี้นะครับผมก็เพียงแค่ท่านกดไลค์คลิปของเรานะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็กดติดตามนะครับหลังจากกดติดตามแล้วก็แชร์ไปที่หน้า Facebook ของท่านนะครับ1ครั้งก่อนนะครับแล้วจากนั้นแชร์ไปที่กลุ่มใน Facebook นะครับ
ครับ
5 กลุ่มด้วยกันนะครับแล้วก็แคปหน้าจอเป็นหลักฐานส่งมาที่นะครับทางเพจ Facebook ของเราใช้ชื่อว่าชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชนะครับซึ่งจะมีแอดมินคืออาจารย์ปางนะครับคอยดูแลอยู่เนาะส่งมาที่ inbox ข้อความได้เลยหลังจากส่งมาแล้วนะครับผมอาจารย์ปางก็จะทำการตรวจสอบว่าทำตามครบเงื่อนไขไหมถ้าเกิดครบนะครับก็ส่งที่อยู่มาได้เลยแล้วก็จะส่งแผ่นยันนี้ไปให้คุณผู้ฟังนะครับคุณผู้ชมบูชาที่บ้านหรือใครนะครับไม่เข้าใจเงื่อนไขยังไงก็สามารถนะครับ inbox สอบถามหรือโทรมาไลน์มานะ
ไลน์มาโทรมามี
ครับผม
ครับตามข้างล่างนี้
อยู่ใต้นี้นะครับ
เดี๋ยวเราจะขึ้นให้นะเป็น Line ID Line แล้วก็เบอร์โทรนะครับโทรมาสอบถามเงื่อนไขได้
ครับ
ครับ
อย่างที่บอกพุทธคุณนี้นะครับแน่นอนสูงมากนะครับเป็นยันพุทธคุณซึ่งอย่างที่บอกอาจารย์ขออนุญาตนิดหนึ่ง
ได้เลยครับตามสบายครับ
<laughs> คือผมศรัทธานะครับหลวงปู่ปานมากท่านนะครับได้ยันนี้มาท่านบอกว่าถอดมาจาก
ครับ
ธงพิชัยมาสงครามมาเนี่ยในโบราณเขาใช้ออกรบด้วย
ครับ ครับผม
คือธงนี้เขาเชื่อว่านะครับยันนี้เขาเชื่อว่าใช้แล้วไม่ตายโหงนะครับแล้วก็เป็นพุทธคุณสูงมากนะครับก็อยาก
ครับ
ให้กับคุณผู้ชมที่กำลังดูอยู่ไปบูชากัน
อืม นั่นแหละครับครับ
คือเป็นการแทนคำขอบคุณที่คุณผู้ชมให้กำลัง
ถูกต้องครับ
ครับ
ใจเรามาเราก็อยากตอบแทนความขอบคุณอะไรประมาณนี้นะครับผม
โอ้โห อืมใช่ครับใช่ครับ
ประมาณนี้
อ่า
ครับ
<laughs> โอเคมีอะไรเสริมอีกไหมเอ่ยอาจารย์ดุ๊กอาจารย์ซัน
โอเค น่าจะประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้นะสำหรับวันนี้เรา3คนขอบคุณคุณผู้ชมทางบ้านอีกครั้งหนึ่งที่ติดตามมาถึงตอนท้ายของรายการของเรา
อ่า ครับ
ครับผม
ครับ
นะครับก็ขอบคุณนะครับพบกันใหม่ EP หน้า EP นี้เรา3คนลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บัสำหรับคนเกิดวันพุธ
บ